เวลาคือสิ่งที่เราต่างรู้ดีว่ามันจะเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งได้นั่นคือแนวคิดที่น่าพิศวงและน่ากลัวในเวลาเดียวกันสำหรับในวงการฟุตบอลเวลาเองก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้นักฟุตบอลทุกคนนั้นต่างกันออกไปผู้เล่นบางคนสามารถไปถึงจุดสูงสุดและโด่งดังได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยบางคนพัฒนาขึ้นตามอายุบางคนพุ่งขึ้นและร่วงโรยอย่างรวดเร็วราวกับดอกไม้ไฟและบางคนก็ค้างอยู่ตรงนั้นตลอดกาลนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นมาเสมอสิ่งเหล่านี้มันช่างน่าพิศวงจริงๆอย่างไรก็ตามนะครับก็มีบางอย่างที่เราไม่สามารถทำความเข้าใจได้อยู่เหมือนกันและหนึ่งในนั้นก็คือความน่าอัศจรรย์ของอายุและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของนักฟุตบอลเหล่านี้ซึ่งมันกำลังทำให้สมองของเราพิจารณาไปเป็นอย่างอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับเรื่องอายุและภาพลักษณ์ของพวกเขาเหล่านั้นและนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเก้าคู่ผู้เล่นที่ทำให้เราถึงกับต้องตั้งคำถามว่านี่พวกพี่อายุเท่ากันจริงๆหรือออกมาถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศพร้อม สิบหก สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีกชมสดๆทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทางและยิงสดผ่านทาง True ไอ ดี Sport ช่อง หกสองหนึ่ง ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ คู่ที่หนึ่ง ลูก้า โมดริชและชาลี อดัม จากสูติบัตรของชาลี อดัมผู้จัดการทีมฟลีตวูดทาวน์คนปัจจุบันได้บอกข้อเท็จจริงว่าอดีตแข้งสกอตแลนด์เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั่นทำให้ปัจจุบันเขามีอายุอยู่ที่ สามสิบแปด ปีไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเชื่อว่าหลายคนคงมองเผินๆแล้วเขาดูมีอายุมากกว่านั้นอย่างน้อยๆก็น่าจะสัก สี่สิบ ต้นๆซะมากกว่าซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั้นก็คือปีเดียวกันกับที่ลูก้า โมดริชห้องเครื่องตัวเก่าหัวใจวัยรุ่นของเรอัลมาดริดได้ลืมตาดูโลกแถมโมดริชนั้นยังเกิดก่อนชาลี อดัมด้วยซ้ำนะครับโดยโค้ชแข้งโครแอตเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายนหมายความว่าในความเป็นจริงลูก้า โมดริชเกิดก่อนอดัมถึง สาม เดือนเลยทีเดียวแต่โมดริชนั้นยังคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลล่าสุดและยังคงเป็นกัปตันทีมชาติโครเอเชียอยู่เลยในตอนนี้ คู่ที่สองเดนนี่ อิงส์กับซนฮึงมิน หากไม่เปิดดู Google คุณคิดว่าเดนนี่ อิงคนนี้อายุเท่าไหร่ครับคำตอบส่วนมากก็น่าจะเป็นประมาณ สามสิบ กลางๆหรือประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เห็นจะได้เพียงแต่ในความเป็นจริงนะครับเดนนี่ อิงส์นั้นเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สามสิบสอง ปีเท่านั้นเองซึ่งนั่นหมายความว่าอิงส์เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นั้นมีอายุน้อยกว่ากองหน้ารูปหล่อชาวเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างซนฮึงมินที่เกิดในวันที่ แปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เสียอีกพอมาเทียบกับซนฮึงมินยิ่งแล้วใหญ่นะครับเพราะแข้งเกาหลีใต้เองก็หน้าตาดูอ่อนวัยกว่ามากทุกวันนี้เรายังคิดอยู่เลยนะครับว่าเขาน่าจะสัก ยี่สิบ ปลายๆหรือไม่ก็เพิ่งจะ สามสิบ แท้ๆเพราะฉะนั้นคู่นี้จึงทำให้เราตกใจสองชั้นซ้อนเลยทีเดียวนะครับหนึ่งคืออายุแดนนี่อิงนั้นเพิ่งจะ สามสิบสอง ปีและสองคืออายุของซนฮึงมินที่ไปไกลถึง สามสิบสอง ปีกันแล้วจริงๆหรือ คู่ที่สามเวย์น รูนี่และเคซุส นาบาส ในขณะที่รูนี่ประสบปัญหาเพื่อนของลูกไม่เชื่อด้วยซ้ำนะครับว่าตัวเองเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนื่องจากปัจจุบันเขาไม่เหลือเค้าโครงตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษและปีศาจแดงอยู่เลยเขากลายมาเป็นกุนซือมาดคุณลุงกินเบียร์แซบของพรีมัสด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบแปด ปีในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เช่นเดียวกันกับเขาอย่างเคซุส นาบาสนั้นเพิ่งจะไปคว้าแชมป์ยูโรกับทีมชาติสเปนมาหมาดๆเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนรูนี่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในขณะที่นาบาสเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีเดียวกันนะครับเราเห็นได้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจนของทั้งสองคนนี้และคงจะมีแต่ดวงตาสีฟ้าแหละมั้งครับที่ทั้งคู่นั้นดูมีเหมือนกัน คู่ที่สี่เปเป้และไมเคิลเอสเซียง หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีก่อนนะครับไมเคิลเอสเซียงคือกองกลางพันแกร่งที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเซ็นสัญญาไปเป็นแข้งของเชลซีในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เจ้าไบซันคือฉายาที่เขาได้รับจากความดุดันนั้นและปัจจุบันเขามีอายุมากถึง สี่สิบเอ็ด ปีแต่เพราะอะไรไม่รู้ทำไมในใจของเรายังคงคิดว่าเขาอาจจะมีอายุมากกว่านั้นอาจเป็นเพราะฟอร์มการเล่นระยะเวลาที่เขาโดดเด่นหรือความทรงจำของเราที่มันกำลังหลอกตัวเองอยู่ในความเป็นจริงเอสเซียงนั้นคือแข้งรุ่นราวคราวเดียวกับเปเป้ปราการหลังขาโหดทีมชาติโปรตุเกสนะครับโดยในข้อเท็จจริงพวกเขามีอายุต่างกันไม่ถึง สอง เดือนด้วยซ้ำนะครับโดยเอสเซียงนั้นเกิดในวันที่ สาม ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ส่วนเปเป้เกิดในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สำหรับเปเป้เขาโด่งดังขึ้นมาก่อนที่เอสเซียงจะร่วงโรยไปไม่นานนักเพียงแต่ว่าเขายังยืนระยะมาจนถึงปัจจุบันได้อย่างยอดเยี่ยมเปเป้พิสูจน์แล้วว่าประสบการณ์ของเขานั้นคือของจริงและยังคงค้าแข้งในระดับสูงๆได้อย่างสบายๆคู่ที่ ห้า อันเดรส อิเนสตาและสจ๊วต ดาวนิง หลังเป็นข่าวโด่งดังว่าอิเนสตาตกชั้นครั้งแรกในอาชีพกับเอมิเรตคลับในสหรัฐอาหรับเอมิเรตแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จุดด่างพร้อยเล็กๆในอาชีพของเขาเพียงเท่านั้นนะครับเขายังคงยืนหนึ่งในกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของโลกเราไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนั้นได้และแม้สิ่งที่เขาสร้างกับเอมิเรตนั้นจะเป็นความน่าผิดหวังที่ไม่สามารถช่วยพาทีมรอดตกชั้นแต่ก็อย่าได้ลืมไปว่าณเวลานี้อิเนสตาคือคนที่อายุ สี่สิบ ปีไปแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับสจ๊วต ดาวนิงที่มีอายุเท่าๆกันที่ สี่สิบ ปีแต่ในรายนี้ชีวิตของเขานั้นต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับดาวนิ่งออกจากลิเวอร์พูลเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนไปยังเวสต์แฮมจากนั้นก็บิดเดิลสโบรและแบล็กเบิร์นก่อนจะประกาศ retire เมื่อ สาม ปีที่แล้วในสมัยที่เล่นนะครับดาวนิ่งคือปีกซ้ายดีกรีทีมชาติอังกฤษยุคนั้นเขาติดธงไป สามสิบห้า นัดและได้รับการยกย่องว่าเป็นปีกที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามนะครับความรู้สึกนั้นมันเหมือนกับผ่านมานานโคตรๆและเราไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะครับว่าทั้งอิเนสตาและดาวนิ่งนั้นจะมีอายุเท่ากันที่ สี่สิบ ปี คู่ที่ หก โอบาเฟมี่มาตินและคริสเตียโน โรนัลโด อ่าใช่ครับถ้านับจากเอกสารนะครับโอบาเฟมี่มาตินจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคริสเตียโน่ โรนัลโดย้ำนะครับว่าตามเอกสารนั่นเป็นเพราะว่าส่วนมากแข่งจากแอฟริกันมักใส่อายุปลอมๆกันมากมายและเราก็แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโอบาเฟมี่มาตินนอกจากเรื่องในสนามเลยเขายังคงเป็นชายชาวไนจีเรียผู้ลึกลับมาโดยตลอดสมัยที่เล่นให้กับนิวคาสเซิลเราระบุไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาถนัดเท้าข้างไหนเขายิงจุดโทษได้ดีจากทั้งสองข้างเช่นเดียวกันกับอายุของเขานั้นที่เราเองก็ไม่รู้ว่าที่ระบุไว้ในเอกสารนั้นมันใช่แบบนั้นจริงๆหรือเปล่าในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับโอบาเฟมี่มาตินคือชายที่สูงห้าฟุตเจ็ดนิ้วแต่ให้ตายเถอะนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเขาควรจะสูงกว่านั้นเขาลงประเดิมสนามให้กับเรจิน่าในเซเรซีตอนอายุ สิบหก ปีและสโมสรสุดท้ายของเขาคืออู่ฮั่นในปี สองพันยี่สิบ นอกจากนั้นนะครับเขายังแต่งงานกับน้องสาวของมาริโอบาโลเตลลี่และมีลูกชายที่ชื่อเคนดริกแต่นอกจากนั้นสำหรับโอบาเฟมี่มาตินทุกอย่างมีเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาอายุเท่ากับคริสเตียโน่ โรนัลโดนั่นแหละครับ คู่ที่ เจ็ด โบยันเกกิสกับเควิน เดอบรอยน์ โบยันคือโค้ชแข้งตัวตึงสำหรับฟุตบอลเมเนเจอร์เมื่อประมาณสัก สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับเราเชื่อว่าพวกคุณหลายคนเองก็เคยใช้เขาในเกมเกมนี้เช่นเดียวกันและใช่ครับเขากับเควิน เดอบรอยน์มีอายุห่างกันไม่ถึง หนึ่ง ปีโบยันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนเควิน เดอบรอยน์กัปตันทีมชาติเบลเยียมนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และทำให้ทั้งคู่นั้นมีอายุเท่ากันที่ สามสิบสาม ปีในเกมโบยันคือแข้งพรสวรรค์อย่างกับเมสซี่อีกคนแต่ในชีวิตจริงนั้นมันไม่เคยเป็นแบบนั้นโบยันคือนักเตะที่น่าผิดหวังคนหนึ่งส่วนเดอบรอยน์เขาเองก็พิสูจน์ตัวเองมาเยอะแยะมากมายนะครับกว่าจะมาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้และเชื่อเถอะว่าข้อเท็จจริงที่ว่าทั้งโบยานและ เค ดี บี คือนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันนั้นมันไม่เคยอยู่ในหัวของเราเลยแม้แต่น้อย คู่ที่ แปด มิเกล อามิรอน และเอ็มเร่ ชานใครจะไปเชื่อว่ามิกกี้ อามิรอนจะมีอายุ สามสิบ ปีเข้าไปแล้ว หน้าตาของเขายังคงดูเหมือนเด็กหนุ่มวัยกระเตาะอายุ ยี่สิบ ต้นๆอยู่เลยนะครับ และใครจะไปเชื่ออีกเหมือนกันว่าเอ็มเร่ ชานจะเพิ่งมีอายุเพียงแค่ สามสิบ ปีทั้งที่หน้าตาของเขานั้นก็ไปไกลกว่านั้นมากแล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนหนึ่งจะเป็นเพราะหนวดเคราและความคมเข้มของชานที่ทำให้ดูเคร่งขรึมและมีอายุมากขึ้น แต่กับอามิรอนนี่นะครับทำไมเขายังดูเด็กได้ขนาดนี้ ทั้งสองคนเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เหมือนกัน ในความเป็นจริงนะครับพวกเขาทั้งคู่นั้นห่างกันไม่ถึง สี่ สัปดาห์ด้วยซ้ำ โดยเป็นทางเอ็มเร่ ชานนะครับที่เกิดก่อนในวันที่ สิบสอง มกราคม ส่วนอามิรอนนั้นเกิดในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถ้าหากไม่มีข้อมูลมาอ้างอิงแน่มาด้วยพวกคุณเองก็คงจะไม่เชื่อหรอกจริงไหมครับ คู่ที่ เก้า ยอสโก้ กวาดิโอ และบูกาโย ซาก้า มันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับกันสักนิดหนึ่งว่าเพราะหนุ่มกองหลังหน้าคมของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างโยบอยทีเจไม่ใช่ครับยอสโก้ กวาดิโออายุน้อยกว่าบูกาโย ซาก้าริมเส้นดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษเสียอีกนะครับโดยซาก้าเกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายนปี สองพันหนึ่ง ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบสอง ปี ในขณะที่ยอสโก้ กวาดิโอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันสอง ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเพราะความคมเข้มและหนวดเคราเช่นเดียวกับเอเมเรชานในคู่ก่อนหน้าก็ได้นะครับที่ทำให้กวาดิโอนั้นดูมีอายุขึ้นแต่ก็เช่นเดียวกันกับอเมรอนเหมือนกันนะครับเพราะซาก้าเองก็มีหน้าตาที่ดูอ่อนวัยกว่าอายุของตัวเองด้วยนะครับดังนั้นมันจึงน่าประหลาดใจไม่น้อยเลยทีเดียวที่ข้อเท็จจริงปรากฏออกมาว่าจริงๆแล้วยอสโก กวาดิโอนั้นมีอายุน้อยกว่าบูกาโย ซาก้าซะด้วยซ้ำและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax